ขนมแซนด์วิชไส้ Bicomoi มันชื่อนี้จริงๆใช่ไหมเนี่ย ใช่ มันชื่อนี้จริงด้วยทำไมมันถึงชื่อนี้อ่ะ นี่นะครับแซนด์วิชใหม่นะครับในเซเว่นนะครับเขาว่ามันมาจากภูเก็ตนะไส้นี้นะครับเป็นของขึ้นชื่อของภูเก็ต ไม่รู้ว่าใครเป็นคนตั้งชื่อ อยากจะรู้จริงว่ามันคือภาษาอะไรนะ ขนมปังนะครับเป็นคล้ายๆ ขนมปังครัวซองนะ เป็นชั้นๆแบบนี้เลย แล้วก็ไส้ข้างในเดี๋ยวจะแกะไส้ข้างในให้ดูก่อน แล้วก็ไส้ข้างในเป็นแบบนี้นะครับ มันเป็นเหมือนข้าวเหนียวดำไส้มะพร้าวนะ มาเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่ามา รสชาติดีอะ อร่อยอะ สำหรับ feeling และรสชาตินะครับ ข้างนอกเนี่ยมันเป็นแป้งครัวซองกรอบๆนะครับ แล้วส่วนด้านในเนี่ยมันเหมือนกับข้าวเหนียวเปียกที่เป็นข้าวเหนียวดำอะครับ ส่วนกะทิก็เข้มข้นนะครับเขาคือเขาทำมาให้แบบมันเหนียว ข้นเข้าไปความรู้สึกเหมือนกินข้าวเหนียวดำคู่กับขนมปังครัวซอง แต่ว่ามันจะมีมนต์เสน่ห์ความหอมแปลกๆของมันที่แบบว่ามันมันดีอ่ะมันแปลกแต่ดี แต่ว่ามันไม่ใช่แบบขนมไทยที่เราเคยกินกันปกติอ่ะอย่างนั้นอ่ะมันใส่อะไรสักอย่างเดี๋ยวผมดูก่อนอ๋อมันเป็นครีมกะทิอัญชันเออรสชาติมันก็เลยแบบไม่เหมือนขนมไทยปกติที่เรากินกันนะอืมอร่อยอร่อยอันนี้อร่อยเซเว่นอีเลฟเว่น